สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน ครูมายเองนะคะ นางสาวชยานินกล่ำเสือค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของมารยาทในการเขียนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทราบถึงมารยาทในการเขียนแล้วก็ปฏิบัติได้ค่ะ การเขียนคืออะไร การเขียนเป็นการแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก หรือความต้องการให้ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรายงาน หรือว่าการเขียนจดหมายค่ะ องค์ประกอบของการเขียน องค์ประกอบของการเขียนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนข้อความหรือเรื่องราวให้ตรงกับจุดประสงค์ที่ต้องการสื่อสารค่ะ ต้องการเขียนบันทึก หรือว่าต้องการเขียนจดหมาย ถ้าเราเขียนไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อสาร ผู้อ่านก็จะไม่เข้าใจค่ะ ข้อที่สอง เขียนคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี ข้อที่สาม เขียนถ้อยคำให้กระทัดรัด ไม่เยินเยอ และเข้าใจง่าย ข้อที่สี่ ใช้เหตุผลประกอบการเขียนอย่างเหมาะสม มารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียน ข้อที่หนึ่ง ควรเขียนตัวบรรจงให้อ่านอย่างเข้าใจง่าย เพราะบางทีเราไม่ได้เขียนให้แค่เราอ่านใช่ไหมคะ บางทีเราเขียนให้เพื่อน ให้พี่ ให้ครู เพื่อที่จะให้คนที่เราต้องการสื่อสารได้เข้าใจนะคะ เราก็ควรที่จะเขียนเพื่อให้เขาอ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ควรเขียนโดยใช้ภาษาที่สุภาพ ถูกต้องตามหลัก ข้อที่สาม ไม่ควรเขียนว่าร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย ข้อที่สี่ เมื่อเขียนผิดควรลบให้สะอาด ถ้าเขียนด้วยดินสอก็ใช้ยางลบลบให้สะอาด หรือถ้าเขียนด้วยปากกาก็ใช้น้ำยาลบคำผิดลบให้สะอาดนะคะ ข้อที่ห้า อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ไม่ควรขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ หรือในที่ที่ห้ามเขียน ถ้านักเรียนได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในสถานที่ที่อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือว่าสถานที่ที่เป็นโบราณสถานต่างๆนะคะ มักจะมีป้ายบอกไว้ว่าห้ามขีดเขียนต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนั้นล่ะค่ะ คือสิ่งสำคัญมาก เราไม่ควรที่จะไปขีดเขียนนะคะ มัน มันจะเป็นการทำลายสถานที่นะคะ ข้อที่หก ควรเขียนในกระดาษที่มีสีขาว สะอาด ไม่ยับ หรือฉีกขาดค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาบ่อยๆนะคะ อ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ แล้วไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ วันนี้ครูไมค์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ